สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven two Channel และวันนี้ Seven two Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง Tokyo Revengers กับการวิเคราะห์และสรุปมังงะในตอนที่ สองร้อยหกสิบหก นั่นเองท้าความถึงมังงะในตอนก่อน มังงะใน สาม ตอนก่อนเนี่ยเป็นการย้อนอดีตของไมกี้ว่าไมกี้เนี่ยผ่านอะไรมาบ้าง ตัวของไมกี้ในตอนก่อนเนี่ยเขาก็ได้ทราบแล้วว่า ตอนนี้ในใจของไมกี้เนี่ยก็ได้มีความมืดบางอย่างหลับไหลอยู่ และไมกี้เนี่ยก็ได้คิดว่าแค่แข็งแกร่งอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอตัวเขาในตอนนี้เนี่ยต้องการพลังของความมืด และเหมือนตัวของไมกี้ในอดีตเนี่ยจะบอกให้คิสกิเนี่ยนำทางไมกี้แต่ไม่ว่าคิสกิเนี่ยจะพยายามมากแค่ไหนกลับมีทาเคมิจิที่ได้คอยขัดขวางเขาตลอด เพราะฉะนั้นในตอนนี้แผนการคิสกิเนี่ยจึงไม่สำเร็จสักที และก็ตัดภาพมาที่มังงะในตอนล่าสุด มังงะในตอนนี้เนี่ยตัดภาพมาที่ในวันที่ไมกี้เนี่ยเจอกับทาเคมิจิวันแรก ไมกี้ในตอนนั้นเนี่ยก็ได้พูดกับทาเคมิจิไปว่า นี่นายนะเป็นเด็กมอต้นจริงงั้นเหรอ เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยคือวันที่ทาเคมิจิเนี่ยต่อสู้กับรุ่นพี่เขาทาเคมิจิในตอนนั้นเนี่ยก็ได้พูดไปว่า มันยังไม่จบ ฉันนะจะไม่ยอมแพ้ทำให้ตอนนั้นไมกี้เนี่ยก็ได้หันมามอง และเขาเนี่ยก็ได้พบเจอกับฮานากิทาเคมิจิ นั่นคือเหตุการณ์ในครั้งแรกที่ไมกี้เนี่ยได้พบกับพระเอก และไมกี้เนี่ยก็ได้คิดต่อว่าทาเคมิจิ หมอนั่นน่ะไม่ได้แข็งแกร่ง แต่ว่าหมอนั่นมักจะยืนหยัดต่อสู้เสมอ ไม่ว่าพบเจอกับอะไร ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะดูพ่ายแพ้ ถึงแม้ว่าเขานั้นกำลังร้องไห้ แต่เจ้าหมอนั่นมักจะมาปรากฏข้างในของฉันเสมอ และก็ได้มีฉากที่พระเอกเนี่ยถูกต่อยสาหัส แต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังคงชูมือแล้วก็ได้พูดว่า ฉัน ฉันน่ะยังไม่แพ้ทำให้ตอนนี้ไมกี้เนี่ยก็ได้คิดในใจว่า ฮานางากิทาเคมิจิ ทำไมกันล่ะ ทำไมนายถึง และภาพของมังงะก็ตัดมาที่ปัจจุบัน ในตอนนี้คนอื่นเนี่ยถูกไมกี้ซัดร่วงหมดแล้ว แต่ว่าในตอนนี้พระเอกเนี่ยก็ได้พยายามในการลุกขึ้น และพระเอกในตอนนี้เนี่ยก็ได้จ้องมองหน้าไมกี้ ไมกี้ในตอนนี้ที่กำลังหันหลังให้เนี่ย ไมกี้เนี่ยก็ได้ขวางตามามอง และไมกี้ก็ได้พูดว่าทำไมแกน่ะถึงยังลุกขึ้น กับสภาพร่างกายล่อแร่แบบนั้น คิดจริงงั้นเหรอว่าจะสามารถชนะฉันได้นะ เมื่อสิ้นเสียงของไมกี้ในตอนนี้พระเอกเนี่ยก็ได้เงียบก่อนที่พระเอกเนี่ยจะพูดมาว่าเพราะว่าฉันน่ะ สัญญาไว้แล้วกับตัวนายในอนาคต ไมกี้ ไมกี้ในตอนนี้ที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ตกใจเล็กน้อย และจากนั้นทาเคมิจิเนี่ยก็ได้พูดต่อว่า ฉันน่ะสัญญาไว้กับบาจิคุงเขานะฝากโตมันและไมกี้ไว้กับฉัน ฉันสัญญาไว้กับดาเคนคุง ดาเคนนะ ฝากให้ฉันดูแลนาย เมื่อสิ้นคำพูดนั้นทาเคมิจิเนี่ยก็ได้วิ่งหาไมกี้ ตัวเขาในตอนนี้เนี่ยกำหมัดแน่น และทาเคมิจิเนี่ยก็ได้พูดมาว่า และก็เพราะแบบนั้น ฉันอาจจะไม่พ่ายแพ้ ทาเคมิจิในตอนนี้เนี่ยง้างหมัดขวาต่อยหน้าไมกี้ แต่เหมือนในตอนนี้ทาเคมิจิเนี่ยจะไม่สามารถต่อยโดน ความสามารถของการต่อสู้เนี่ยค่อนข้างห่างชั้นกันนัก ไมกี้เนี่ยก็ได้ตอบโต้กลับด้วยการเตะคอทาเคมิจิทำให้ตอนนี้นั้นทาเคมิจิเนี่ยถึงกับปลิว เมื่อสามารถเตะทาเคมิจิได้ ไมกี้ในตอนนี้เนี่ยก็ทำสายตาเย็นชาใส่ ทาเคมิจิในตอนนี้ที่ล้มลงเนี่ยเขาก็พยายามในการลุกขึ้น ตัวเขาในตอนนี้เนี่ยได้มองไปที่แววตาของไมกี้ และจากนั้นทาเคมิจิเนี่ยก็ได้คิดในใจว่า ถ้าเกิดเรายังถูกโจมตีแบบนี้แล้วก็เราได้ตายแน่ และจากนั้นพระเอกเนี่ยก็นึกถึงฉากที่ฮินาได้พูดว่า งั้นนายก็พูดในสิ่งที่นายเนี่ยรู้สึก ตัวของพระเอกนะอดีตเนี่ยก็ได้พูดมา ฉันกลัว ฉันน่ะอยากวิ่งหนี และก็ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ในตอนนี้เพ่เนี่ยก็ได้ลุกขึ้นทำให้ตอนนี้ไมกี้เนี่ยถึงก็ตกใจ และเพ่เนี่ยก็ได้คิดในใจว่าฉันเขวี้ยงความกลัวทุกอย่างทิ้งไปหมดแล้ว มีแค่ฉัน มีแค่ฉันที่สามารถช่วยนายออกจากความมืดนั้นได้ เมื่อสิ้นความคิดนั้นทาเคมิจิเนี่ยก็ได้มุ่งหน้าหาไมกี้ทาเคมิจิในตอนนี้เนี่ยร้องตะโกนเรียกเอาฤกษ์เอาชัยว้ายังไม่ทันสิ้นเสียงของทาเคมิจิทาเคมิจิเนี่ยก็ได้ถูกเตะเข้าหัวกระบาลทาเคมิจิในตอนนี้เนี่ยกระเด็นอีกครั้งและทาเคมิจิเนี่ยก็ได้ล้มลงตัวของทาเคมิจิเนี่ยก็ได้คิดว่า ฉันนะเห็นอนาคตมาแล้วตั้งหลายรูปแบบคิสกิ อิสนะไมกี้ อัคคุงฮินะ จิฟุยุ คาสึโตระและจากนั้นเพ่เนี่ยก็ได้พูดมาว่ามีแค่ฉันเท่านั้น ที่สามารถช่วยนายจากเรื่องนี้ได้และเพ่เนี่ยก็ได้รู้อีกครั้งเพ่ในตอนนี้เนี่ยพุ่งเข้าหาไมกี้ยา แต่ว่าไมกี้เนี่ยก็สามารถเตะเข้าหัวเพ่ได้ทำให้ตอนนี้เพ่เนี่ยกระเด็นอีกครั้งและเพ่เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่ามันยังไม่จบเมื่อสิ้นคำพูดนั้นเพ่เนี่ยก็ได้พุ่งเข้าหาไมกี้แต่ไมกี้เนี่ยก็สามารถเตะเพ่ได้ในตอนนี้เพ่นั้นถูกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวและเสียงของไมกี้เนี่ยก็ได้พูดไปว่าแกน่ะจะได้ตายจริงๆแน่แต่ว่าถึงแม้ไมกี้จะพูดอย่างนั้นเพ่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้พยายามในการลุกขึ้นตัวของเพ่ในตอนนี้เนี่ยสายตาพร่ามัวเขามองไมกี้ไม่ค่อยชัดเจนและเพ่เนี่ยก็ได้คิดในใจว่า ดวงตาเราเริ่มเบลอแล้วและแถมหูเราก็รู้สึกอื้อด้วยแต่ว่าถึงอย่างนั้นและเพ่เนี่ยก็ได้ตะโกนมาว่าฉันนะจะไม่ยอมแพ้พร้อมกับพุ่งเข้าไปโจมตีไมกี้แต่แล้ววินาทีนั้นเพ่เนี่ยก็ได้เห็นภาพบางอย่างพลังของเพ่ก็ได้ตื่นขึ้นนั่นคือภาพในอนาคตเพ่ในตอนนี้เนี่ยเห็นว่าตัวเขาในอนาคตเนี่ยถูกไมกี้เตะเข้าหัวและเพ่เนี่ยกระเด็นกระดอนอีกครั้งแล้วก็ตัดภาพมาที่ปัจจุบันในตอนนี้เพ่เนี่ยก็ได้คิดว่า เมื่อกี้มันภาพในอนาคตงั้นหรอแล้วมันน่ะจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ขณะที่ในตอนนี้เพ่กำลังคิดอยู่ไมกี้เนี่ยก็ได้เข้ามาใกล้แล้วและไมกี้เนี่ยก็ได้จ้องมองด้วยสายตาเย็นชาวินาทีนั้นเพ่เนี่ยทำตัวไม่ถูกและไมกี้เนี่ยก็ได้เหวี่ยงเท้าเข้าโจมตีหัวพระเอกเป็นภาพที่พระเอกเนี่ยได้เห็นในอนาคตพร้อมกับความคิดของพระเอกที่ได้คิดในใจว่าเกิดขึ้นตอนนี้งั้นสินะและคำพูดของมังงะในตอนท้ายก็ได้เขียนว่าการมองเห็นที่มาช้าเกินไป และจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นและแล้วมังงะเรื่อง Tokyo Revengers ตอนที่ สองร้อยหกสิบหก ก็ได้จบลงไปมังงะในตอนนี้บอกเลยนะฮะว่าย้อนอดีตมานานถึงสามตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นตอนที่ไม่ค่อยบอกอะไรเราเท่าไหร่ก็เรียกได้ว่าเสียดายมากๆนะฮะที่มีการย้อนเยอะมากๆสุดท้ายเนี่ยเหมือนเป็นการเอามังงะตอนเก่าๆเนี่ยมาเล่าเท่านั้นเองหลายคนคิดอย่างนี้ซึ่งผมก็คิดอย่างนี้เหมือนกันเอาจริงๆเลยคือเนื้อหาที่ได้มีการเกริ่นมาเนี่ยเราอะพอทราบดีอยู่แล้วถูกไหมมันจะมีเนื้อหาแค่บางส่วนเท่านั้นที่แบบไม่ได้มีในอดีตอะดังนั้นแล้วอาจารย์เนี่ยไม่น่าเล่านานถึงสามตอนอะในมุมมองผมอะแต่คนอื่นเนี่ยคิดยังไงไม่รู้นะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยมันนานเกินไปเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยการต่อสู้ของคู่หลักเนี่ยกำลังดุเดือดเหมือนอาจารย์แม่งพาเราไปแบบพักชมโฆษณากันสักครู่นะครับอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วพอตัดภาพมาที่ปัจจุบันเนี่ยในตอนนี้เราก็จะทราบแล้วว่า หลายคนคิดว่าไมกี้เนี่ยแบกเยอะ ผมจะบอกว่าพระเอกเนี่ยก็แบกเยอะเช่นกัน คุณก็น่าจะรู้ว่าพระเอกเนี่ยเสียอะไรไปบ้างถูกไหมฮินะตายกี่รอบ เอาจริงพระเอกเนี่ยย้อนอดีตจนแบบกูไม่อยากย้อนแล้วอ่ะแม่งเหนื่อยชิบหาย คือแบบพระเอกก็พยายามในการรักษาคิสกิแม่งก็พยายามในการฆ่า คือเอาจริงในตอนนั้นนะผมก็รู้สึกหงุดหงิดนะว่าทำไมไม่สำเร็จสักทีวะ แต่พอมาในมังงะตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเออที่มันผ่านมาเนี่ยพระเอกแม่งพยายามจริงๆ คือแม่งพยายามจนแบบเรารู้สึกรำคาญอะแต่ว่าจริงๆแล้วพระเอกเนี่ยแบกรับเยอะมากๆ เห็นไมกี้เห็นฮินาตายเนี่ยเอาจริงๆเป็นแบบคนปกตินี่คือประสาทแดกกันแล้ว และคือไมกี้ในตอนนี้เนี่ยต่อยจริงจังด้วยนะ ทาเคมิจิเนี่ยถึงคิดในใจว่าถ้าเกิดโดนแบบนี้มากๆเนี่ยเขาก็ไม่รอด แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่เขาเนี่ยคือพระเอกเพราะคุณลองดูคนอื่นเนี่ยถูกโจมตีครั้งเดียวร่วงหมดนะ คือโชคดีมากที่พระเอกของเราเนี่ยคือถังเลือดเดินได้ โดนต่อยกี่ทีเนี่ยก็ยังล้ม ขนาดพระเอกเนี่ยเป็นสายแท้งและผันตัวเป็นสาย assassin เล็กน้อย ตอนนี้เขาเนี่ยก็ได้กลายเป็นแท้งเต็มตัวอีกครั้ง แต่ที่น่าตกใจในมังงะตอนนี้เนี่ยนั่นคือตอนท้ายของมังงะนั่นเอง ผมเนี่ยไม่ได้ใส่ใจนะว่าไมกี้เนี่ยเย็นชาแค่ไหน เพราะมังงะตอนมันผ่านมาเนี่ยก็เป็นการบอกเราแล้วว่าไมกี้ในตอนนี้เนี่ยไม่ได้สนใจแล้วคำว่าเพื่อน แต่ที่ผมสนใจอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือพลังในการมองเห็นอนาคต ที่หลายคน comment ว่าฮาคิสังเกตนี่แหละ แต่ผมเนี่ยขอเรียกพลังนี้ว่าพลังในการเห็นอนาคต ที่ในตอนท้ายเพจเนี่ยก็ได้เห็นอนาคตเพียงแค่ไม่กี่วินาที ดังนั้นในตอนหน้ามีให้เราลุ้นกันอยู่สองอย่างเลยนั่นก็คือหนึ่งพระเอกเนี่ยยังลุกขึ้นไหวไหม และสองเลยคือพลังนี้ของพระเอกเนี่ยจะตื่นขึ้นเมื่อไหร่ถ้าเกิดตื่นขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยพระเอกจะเป็นคนหนึ่งนะฮะที่สามารถหลบการโจมตีของไมกี้ได้ และอีกทั้งเขาเนี่ยยังสามารถโจมตีไมกี้กลับได้อีกด้วยถ้าเกิดเขาสามารถปิวพลังได้นะงั้นคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เนี่ยผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ